เด็กน้อยเลี้ยงงัวเด้อครับ กักตัว สิบสี่ วัน หลังรักษาเสร็จ โควิดทำพิษ เขาก็บ่มีน้ำหรอก ฝนเพิ่งตก แห้งบ่เป็นหยัง บรรยากาศบ้านบ้านบ้านนา ท้องไร่ท้องนา ครับประมาณนี้แหละ โอ้ย ฝนตก หมดคืน ทั้งบ่แห้ง ตกลิ้น คักบ่เป็นหยัง อากาศก็เย็น ทนเอาหน่อย อีก สิบสาม วัน น้ำก็บ่มี เอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาโลด น้ำสระ มีอยู่แค่นี้แหละ ฝนเพิ่งตก นอนเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่นาพี่ล่ะ เป็ดไก่ห่านก็อยู่นี่ล่ะ ยังจักโตบุนี่ ขายไปหมด เอาส่ำนี้ล่ะครับผม